สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Sakura Simulator นะคะ เราจะมารีวิวบ้านที่เราทำเองนะคะนี่จะเป็นทางเข้าก็จะมีรถมันเป็นสีชมพู ธีมสีชมพูค่ะ แล้วก็มีที่นั่งตรงนี้ แล้วก็มีรูปหัวใจอะไรแบบนี้แล้วก็จะมีนี่ ราวตากผ้า ก็จะมีที่นั่งตากอากาศที่มีแมวเขาก็เราไปเอาแมวมาจาก คฤหาสน์อันนั้นนะคะ แมวน่ารักมาก แล้วเราบินมาแล้ว นี่ก็จะเป็นที่นั่งนะคะ เป็นตัวทอมคัสเซอร์ ก็จะมีที่นั่งตรงนี้ ที่สำคัญที่เราสร้างไว้เมื่อกี้อะค่ะ คืออันนี้แหละเป็นชิงช้า ชอบมากเลยที่เป็นท่านั่งได้หลากหลายมาก แต่เราไปให้ดูนะ นี่ นั่ง ขยับไปหน่อยนั่งได้ละ นี่ไงนั่งได้แล้ว นี่ ชอบมากเลย นั่งได้ทั้งสองอันเลยนะ จะมีต้นซากุระ นี่อุ้ยลืมสระว่ายน้ำมาเล่นที่ทางที่แล้วก็มีลูกบอล นี่มีตรงนี้ด้วยอะไรดำๆอ๋ออันนี้บ้านของเล่น นี่ สวยมาก ก็จะมี ที่ทำงาน ได้ แล้วก็จะมีเตาผิงไฟเอาไว้ตอนหนาวๆตอนนี้แหละ มีหิมะ มันก็จะมี กลีบซากุระลงมาเพียบเลย เราไปข้างบนกัน ข้างล่าง มันจะมีรอยเท้าหมา เดินไต่ที่ประตูแล้วก็จะมีพรมเช็ดเท้า นี่ ก็จะมีแล้วก็ของเล่นในสีแบบที่มันโผล่ออกมาเนี่ยค่ะ ก็ของเล่นนกๆก็จะมีตรงนี้เราไม่ได้จดใจเอาไว้นะ สวัสดีนี่ไง ตอนนี้เราในของเราชื่อนูดี้ไอตัวข้างนอกชื่อว่า ดอลไม่ใช่ดิดอลลี่ดอลลี่ แล้วขึ้นไป อุ้ยลืมข้างล่างก็จะมีผ้าม่านด้วยนะ ตรงนี้ เอาไว้ปิด ต่อไปแล้วขึ้นไปข้างบนเราก็จะเห็นอะไรยิบยับเพียบเลย มาโซนตรงนี้ก่อน เราก็จะมีถังขยะปุ้งปิ๊งเลย ก็มี snowman โอราฟ นี่นะตรงนี้แล้วก็จะมีตู้ ของแล้วก็จะมีผู้สาวเนี่ยน่ารักมาก ต่อไปนะก็จะมีเก๊ะ มีเก๊ะให้ด้วย ต่อไปก็จะเป็นที่นั่งให้นั่งดูทีวี ก็จะมีพรมเช็ดเท้าเหมือนเดิมแล้วก็จะเป็นประตูอย่างนี้ แล้วก็จะมีเตียงนอนที่เราทำเองนะ เราไม่ได้ก๊อปชาวบ้านมานะ เราทำเองก็จะมีผ้าม่านด้วย เอาไว้ปิดตอนนอน แล้วก็จะอันนี้เราทำเองนะไม่ได้ก๊อปใคร คือเราทำเองเห็นเขาทำแล้วก็แบบไม่ได้ก๊อปนะเป็นสีชมพูแล้วก็เป็นรูปหัวใจแบบนั้น ต่อไป นี่ อากาศหนาวมีห้องคัสเตอร์ ก็ตรงนี้ก็ทำงานได้ เดี๋ยวเราลง ไปข้างล่าง นี่ก็จะเป็นรูปภาพสวยๆมากเลย เราทำเองนะคะ เราใช้วัตถุดิบ ประมาณอันนี้อะไรบ้างเลย ประมาณ145ชิ้น เราชอบมาเปิดบันนี้ที่เราทำเองคือเราตั้งใจมากเลย ก็คือ ใช่แล้วคือเมื่อกี้เราไปดูคลิปพี่ฝนกับพี่เอกเขาทำบ้านพี่เอกเป็นสีเขียว ก็คือเห็นเขาทำอย่างเงี้ยคือเราก็ทำบ้างนะแต่ว่าพี่เอกเป็นสี ส่งพี่ฝนกับพี่เอกเป็นสีเขียวของเราเป็นสีชมพูแบบนี้ ชอบมากเลยนะ เดี๋ยวต่อไปเราแต่งบ้านพี่ชาย นี่เลยพี่เบิร์ด นี่ เราตกแต่งบ้านพี่ชายเลย เรา นี่กัน โอเค ถึงเวลา ที่เราต้องจากลากันแล้วค่ะ เราขอตัวลา ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย